สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำง่ายอร่อยด้วย พบกับเมนูดีๆสำหรับพี่น้องร้านชากาแฟค่ะ สำหรับเมนูวันนี้เป็นชานมอัสสัมสูตรต้มขาย หรือที่รู้จักกันในนามชาไต้หวันหรือชานมไข่มุกค่ะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ มีแค่สี่อย่างเอง อย่างแรกเลยนะคะ ใบชาแดงอัสสัมตรามือ น้ำหนัก หกสิบ กรัมค่ะ สอง น้ำร้อน หนึ่งพัน มิลลิลิตร สาม นมข้นจืด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สี่ นมข้นหวาน สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ง่ายมาก อย่างแรกเลยให้เราตักใบชาแดงอัสสัมตราชาตรามือน้ำหนัก หกสิบ กรัมลงไปในหม้อต้มชานะคะ ชาจะหน้าตาแบบนี้ค่ะ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปในแมคโครหรือ Shopee Lazada ก็มีค่ะ พี่เจชอบแพ็กเกจที่เป็นซองซิปนะคะ ใช้ไม่หมดเราก็ปิดถุงไว้เวลาแกะใช้ครั้งต่อไปก็สะดวกดีค่ะ ตักชาลงไป หกสิบ กรัม เทียบเป็นช้อนโต๊ะเท่ากับ สิบ ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครชอบทานชาเข้มๆเพิ่มอีก สิบ กรัมได้ค่ะ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ชงในปริมาณมากสำหรับทำกินกันเองในบ้านหลายๆคน เทใส่เหยือกขายหรือว่าบรรจุขวดขายได้สบายๆเลยค่ะ ให้เราเทน้ำร้อนลงไปนะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร น้ำที่ใช้ต้มชาควรจะเป็นน้ำที่ร้อนจัดค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ต้มน้ำร้อนควรเป็นกาต้มน้ำร้อนไฟฟ้าค่ะ จะได้ความร้อนมากกว่ากระติกน้ำร้อนค่ะ หาฝาหม้อหรือฝาอะไรก็ได้มาปิดด้านบนไว้เพื่ออบชา พี่เจเอาฝาหม้อชาบูที่บ้านมาปิดค่ะ มันใสดีแล้วเราก็จะมองเห็นชาด้วย เราจะอบชาเอาไว้ สิบถึงสิบสอง นาทีนะคะ ในระหว่างที่เราอบชานะคะ เราก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ค่ะ มาผสมนมรอไว้เลย นำนมข้นหวานมา สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เทลงไปในเหยือก ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สำหรับสูตรนี้เราจะไม่ใส่ครีมเทียมนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วเราก็คนจนนมทั้งสองชนิดละลายเข้ากันดีค่ะ การผสมนมไว้ก่อนจะทำให้เทง่ายและมีความหวานมันกระจายทั่วเท่ากันทุกจุดค่ะ เราจะได้นมผสมปริมาตร หนึ่งพันห้าสิบ มิลลิลิตร หน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นสีเหลืองนวลแบบอ่อนๆค่ะ เมื่อครบ สิบ นาทีแล้วเราก็เปิดฝานะคะ จะเห็นน้ำชาเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ แล้วก็นำถุงกรองที่ลวกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในเหยือกนะคะ แล้วก็เทน้ำชาที่ต้มได้ลงไปเพื่อที่จะกรองเอาน้ำชาออกมาค่ะ ให้เราตักเอากากชาที่ค้างอยู่ที่ก้นเหยือกใส่ลงไปในถุงกรอง เพราะกากชาจะอุ้มน้ำชาไว้ส่วนหนึ่ง ยกถุงกรองชาขึ้นสูงๆปล่อยให้น้ำชาไหลออกจากถุงกรองเองนะคะ ไม่ต้องบีบถุงกรองชาเพื่อคั้นเอาน้ำชาออกมา เพราะว่าจะทำให้ชาฝาดได้ค่ะ เราจะได้ปริมาตรของน้ำชาออกมาประมาณ แปดร้อยมิลลิลิตร นะคะ พักชาเอาไว้ให้เย็นค่ะ เมื่อน้ำชาเย็นแล้วให้เราเทใส่ลงไปในนมที่เราผสมรอไว้ค่ะ ใช้ช้อนคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี เท่านี้เราจะได้ชานมอัสสัมพร้อมดื่มในปริมาตร หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ถ้าเราจะเทใส่แก้วขายแก้วในคลิปขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เราจะเทได้ แปด แก้วค่ะ จะใส่ไข่มุกเพิ่มเติมหรือว่าท็อปด้วยฟองนมก็สามารถทำได้ค่ะ ง่ายแล้วก็สะดวกใช่ไหมคะ สำหรับต้นทุนต่อแก้วนะคะ จะตกอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทค่ะ อย่าลืมรวมราคาแพ็กเกจด้วยนะ ถ้าเราต้องการบรรจุขวดขายเป็นชาพร้อมดื่มสามารถทำได้เช่นกันค่ะ ในคลิปพี่เจใช้กรวยแบบมีตาข่ายนะคะ เพื่อช่วยกรองกากชาอีกชั้นหนึ่งค่ะ ขวดในคลิปขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เราจะแบ่งบรรจุได้ สิบสอง ขวด ราคาต้นทุนตกขวดละ เจ็ด บาทค่ะ อย่าลืมนำต้นทุนพวกแพ็กเกจเช่นขวดฝาสติกเกอร์มารวมด้วยนะคะ เวลาที่เราตั้งราคาขายจะได้ไม่ขาดทุนค่ะ การปิดฝาขวดจะต้องใช้มือหมุนพร้อมออกแรงกดลงไปให้ดังแกรก หมุนเกลียวให้แน่นเพื่อป้องกันไม่ให้ชาไหลออกมาค่ะ สติกเกอร์ที่ติดที่ขวดจะต้องเป็นแบบกันน้ำ เพราะเวลาวางขายจะถูกแช่ในตู้เย็นหรือถังน้ำแข็ง การเก็บรักษาให้แช่ตู้เย็นไว้ได้ สามถึงสี่ วันค่ะ สำหรับส่วนผสมต้นทุนราคาขาย ลิงก์สำหรับหาซื้อชา พี่เจแปะวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ